สวัสดีเพื่อนเพื่อนๆพี่น้อง ชาว YouTube เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาพี่น้องมื้อนี้ ยายสินำเสนอวิถีชีวิตของยายเนาะพี่น้อง กินแบบไอ อีสานอินเตอร์พี่น้อง กิน ส้มตำมะละกอส้มตำนี่ล่ะพี่น้องเบิ้งพี่น้องส้มตำยั่วๆก็หายอยากบ่พี่น้องเอ้ยใส่หยังพี่น้อง ตำผู้ใดมีหอดปลาแดกตอน มีหอดปลาร้าเป็นตัวพี่น้อง ตำบักหุงยั่วๆไอ้ตำใส่บักเอิกพร้อมด้วยพี่น้อง ได้บักเอิกมาหมู่เพิ่นเอาให้เนาะบักเอิก พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่นอนบ่ได้กินโดนแล้ว บ่ได้กินสิเป็นหลายเดือนแล้วพี่น้องสามเดือนสี่เดือนแล้วแต่หนาวมานี่บ่อยาก เฮ้ยน้ำจกจกที่พออีแม่ แซ่บพี่น้องแซ่บแน่นอน มา แล้วก็ ตำบักเอิกแซ่บตำบักหุ่งใส่บักเอิกแล้วพี่น้องย่างปลาแซลมอนพี่น้องย่างปลาแซลมอน แล้วก็ย่างหอยหยังล่ะ หอยตางัวพี่น้องเนี่ย ย่างหอยตางัวเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ สร้างสีสันพี่น้อง สร้างสีสันให้ชีวิต กินให้มันคือบ้านเฮาก็เลยเอาหมวกมาใส่พี่น้อง คือจังไปตัดอ้อยมาใหม่ๆแหมพี่น้องมา มากินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแน่นอนมื้อนี้บรรยากาศ ว่าเลยพี่น้องนั่งว่าราชการเลย นั่งขึ้นบัลลังก์เลยมาพี่น้อง ผักก็ยั่วๆอืม น้องผัก ผักตามเคย หลายครับ อืม แซ่บพี่น้อง อืม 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 ข้าวเหนียวพร้อมด้วยพี่น้องอืม ข้าวเหนียว แซ่บ แล้วคือกินหยังไงพี่น้องฟัน สั้นครับ อยาก ทีแน่กันนี่แหละพี่น้อง จี้หอย อย่างนี้จะเพ่งเขาลองป่ะพี่น้องจี้หอย แบบนี้ว่ามันเพ่งเด้อพี่น้องความจริงอืมพี่น้อง จี้หอย หมุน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  หมุนได้หัวอือหือพี่น้อง จี้หอยพี่น้อง อืม อืม เอาเกลือให้เล็กน้อยพี่น้อง น้ำย่าง เอาเกลือให้เล็กน้อย อืม ครับ ผักใส่กัน อืม บ่พี่น้อง น้ำเสือชีวิตจริงของยายเนาะพี่น้อง อยู่เมืองนอก กินแบบคนจนนี่แหละพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักเอิก ใส่บักขามเปียก แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมันสมแซ่บ สมบักเอิกกับบักขามเปียกพี่น้อง ย่านอดใจบ่ไหวสีปลาแดก อืม แบบ พี่น้อง ปลาแซลมอน กินง่ายพี่น้อง สำหรับคนแบบได้นี่แหละคนพิการ บ่พิการมีกลางแล้วพี่น้องบ่อันตราย กัดกินได้เลยพี่น้องอือแซ่บคักเบิ่ง อืม มันแซ่บค่ะพี่น้อง ถั่วพู อืม มีน้ำนางเอกตามเคยพี่น้อง น้ำขิง ต้มใส่ใบเตยหน่อย ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง พอไอ้ไม้เนาะพี่น้อง อืม ชีวิตความเป็นจริง แบบ ว่าต้องเทพพี่น้อง ปล่อยง่าย จี้หอย ย่างปลาแซลมอน ผักลวกผักสด กินกับตำบักหุ่ง อืม พี่น้องเบิ่งหมวกเลย อืม ต้องเข้าไปตัดอ้อยไหมพี่น้อง สร้างสีสันให้มันได้ฟิลเนาะพี่น้องแซ่บ อืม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  แซ่บเด้ แซ่บครับพี่น้อง อืม กินตามมีตามเกิดนะพี่น้องครับ ปลาแซลมอน กินตามมีตามเกิดพี่น้อง กินแบบคนอีสานอินเตอร์ มีแต่แนวมีประโยชน์ที่พี่น้องอยู่นี่ มันมีแนวเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายจากแนว มันไม่สด อืม กินทุกผักพี่น้องบักเขือเปาะ อืมตำหุ่งยั่วๆ ตำหุ่งยั่วๆตำหุ่งเฮิม อืม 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 เนาะสุดของ อืม มันแสบแห้งจ้ะพี่น้อง เทิงจิตกินเทิงอยากไห้พี่น้องมันแสบแห้ง แสบแห้งแท้ อืม พี่น้องหอยตางัว น้อง ไม่ต้องไปกินหอยเซอรี่มันบ่มี หอยคุณ อืม แซ่บแซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง กินแบบอีสานบ้านทุ่ง เนาะพี่น้องเนาะ กินแบบอีสานบ้านทุ่ง อืม อืม มื้อนี้บ่มีเส้นพี่น้อง ปลาให้มันพี่น้อง มันกัดหัวกัดหางเลย อืมแซ่บ บ่มีแนวเป็นโทษกับร่างกายจากแนวพี่น้องเอ้ย ไปตำกินได้พี่น้องบอกคงจะสื่อเพิ่นกินหลาย อืม ใส่เส้นบักหุ่งหลายๆ เป็นยาระบายพร้อม มีสารอะไมเลสตัวพี่น้อง บักหุ่งเนี่ย อืม อืม ข้าวเหรอ อืม ตัวผู้ก็อ่อนๆพี่น้อง แซ่บครับ อืม ตำหุ่ง กับจี้หอยพี่น้อง เข้ากันปะยัง น้องเอ้ย อืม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  บ่ต้องต้มพี่น้องจี้เอา อืม อืม ฝามันคือตางัวพี่น้อง เขาเลยเอิ่นหอยตาวัว บ่ต้องเทพี่น้อง แซ่บได้หมด แซ่บได้เรื่อง น้องเห็นตอนปลาแดกบ่ <laughs> ตอนปลาแดก ปลาแดกต้มบ่กินเด้อ อืม สมครับพี่น้อง สมบักเอิก นะ สมธรรมศาสตร์ บักเอิกภาษาไทยจะเอิ้นหยังพี่น้อง ยายกับบ่ฮู้คือกัน แบบ อืม หอยพี่น้องหอย อีหยังมันสิเข้ากันตำหุ่ง ตำหุ่งกับจีหอยน่ะ เข้ากันอีพ่ออีแม่เอ้ย หัวใหญ่ดิพี่น้องทำหอยเชอรี่ อืม กินกับข้าวก็เป็น บ่เป็นหอยปังหอย เชอรี่พี่น้อง หอยตาวัว คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าไม่ง่ายเข้าใจมันคือตางัว แต่ภาษาญี่ปุ่นเอิ้นหอยไอ้ หอยซาไดพี่น้อง บ่คัก ตัวผู้ อืม เน้นผักพี่น้อง ข้าวเหนียวใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดิพี่น้อง ได้บ่กินข้าวขาว เพื่อสุขภาพจักน้อยพี่น้องเอ้ย อืม อืม กะหล่ำ อืม กะหล่ำทั้งกรอบทั้งหวาน ทั้งกรอบทั้งหวานพี่น้อง แซ่บครับ ตำกินได้พี่น้องบักฮุ่ง บ้านเฮาหลายๆคน ตำบักหุ่งขึ้น ลวกผักขึ้น ปิ้งปลาขึ้นต้มหอยขึ้น หรือ แซ่บพี่น้อง มันมีอีหยังกับต้มไข่ขึ้นอืม ใช่จ้ะ ไข่ต้มพี่น้อง อืม จักสิกินหยังแหน่ ประมาณนี้พี่น้อง กินได้หลายๆแต่ว่ากินผักให้มันหลาย เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง แต่งอยู่แต่งกินอยู่เฮียนน่ะ ตากระบอด จะสิได้กินพี่น้องเอ้ย งมอยู่ผู้เดียว พวกต้นเคบ อืมหวาน ลวกยำกินซื้อก็ได้พี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย มาเอียงกับพี่น้อง บอกบ่ออก มาแค่ลิตร มาเล่นลิตรอืมบอกไปตัว
水道屋です。
ให้
あの、蛇口水止まらんちゅうのはこの、ここの部屋でいいですか？
ให้
蛇口水止まらん家はここでいいですかね？
ให้
あ、はい。ちょっと水止めさせてもうて。